สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนาวก็จะมาพูดถึงการสอบแลกเปลี่ยนนะคะต่างประเทศนั่นเองนะคะ คือเราเห็นว่าช่วงนี้หลายๆคนนะคะ สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีน้องๆหลายคนที่แบบว่าสนใจที่จะสอบนะคะ วันนี้นะคะนาวก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็บอกเทคนิคต่างๆนะคะ ที่นาวเนี่ยนำไปสอบนะคะ เกริ่นก่อนเลยนะคะว่านาวเนี่ยไปสอบมาทั้งหมด สี่ โครงการนะคะ ก็คือโครงการแรกก็คือ เอ เอฟ เอส นะคะ ซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักโครงการนี้เนาะ เพราะว่าโครงการเขาค่อนข้างเปิดมานาน แล้วก็ มีเด็กเข้าร่วมโครงการเยอะมากๆนะคะ ใครที่อยากไปแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบสอบ เอ เอฟ เอส กันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะเราจะสอบเป็น ไอ อี อี นะคะ แล้วก็สามเป็น เอ แอนด์ ดี นะคะ อันที่สี่เป็น ไอ ซี เอส อี นะคะ ซึ่งนาวติดทั้งหมด สี่ โครงการเลยนะคะ แต่ สิ่งที่น่าเศร้าก็คือนาวไม่ไปนะคะทุกคน เพราะว่า นาวว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เราไม่อยากซ้ำชั้นด้วยนะคะ ถ้ากลับมาจากแลกเปลี่ยนคือเราต้องมาซ้ำชั้นใช่ป่ะ เราก็แบบ ไม่ไปดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบเหมือนสอบวัดความรู้ของตัวเองไปสักนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าสอบวัดความรู้ของตัวเองไปเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะพูดทั้งหมด สอง part ด้วยกันนะคะ ก็คือเป็น part เตรียมตัวสอบนะคะ กับ part การสอบนั่นเองนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงการเตรียมตัวสอบก่อนเนาะ ก็คือก็จะแบ่งเป็น สอง อันอีกนั่นแหละนะคะ ทุกคนก็คือการสอบข้อเขียนแล้วก็การสอบสัมภาษณ์นะคะ ก็คือเทคนิคการเตรียมตัวของนาวเนี่ยเอาจริงๆไหมคือเราเหมือน ไม่ได้แบบอ่านหนังสือแบบโอ้โหแบบซื้อมาทุกเล่มซื้อมาแบบ ทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนะคะ ทุกคนก็คือ ไม่อ่านหนังสือเลยพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าไม่อ่านหนังสือเลยนะคะ ทุกคนแบบแต่ นั่นนะไม่อ่านเลยนะคะ ทุกคนแต่นาวเนี่ยใช้วิธีการดู YouTube เอานะคะ ทุกคนคือเราเป็นชอบคนที่ชอบดู YouTube นะคะแล้วก็ดูแทนซีรีส์ไปเลยนะคะ ทุกคนก็ดูไปเลยจ้ะดูไปเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะดูเนี่ยนาวแนะนำก่อนเลยนะคะว่าแต่ละโครงการเนี่ยมันจะมีรุ่นพี่หรือว่ารุ่นก่อนๆที่สอบไปนะคะ เขาจะนำมาแชร์หรือว่านำมาแบบแบ่งปันลงในเว็บไซต์ต่างๆ เช่นพันทิปนะคะ หรือไม่ก็เด็กดีนะคะ ทุกคนอาจจะมีเว็บอื่นด้วยก็ลองไป search หากันดูนะคะ ทุกคนก็เราก็แนะนำนะคะว่าให้เข้าไปในเว็บนั้นนะคะ ไปหาดูเลยค่ะเอ่อแชร์ประสบการณ์การสอบแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะคะ ก็พิมพ์ชื่อโครงการไปเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีคนบอกแนวข้อสอบเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าแบบสอบอะไรบ้างแล้วเขาจะถามเอ่อยากแค่ไหนหรือว่าคำถามแบบมีอะไรบ้างต้องจำศัพท์ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็จะมีบอกแบบค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะคะ ต้องไปหากันดีๆเนาะเราก็จะนำแนวข้อสอบตรงนั้นนะคะ ไปเขียนลงในกระดาษหรือว่า iPad นะคะ แล้วก็ทำเป็น checklist นะคะ ทุกคนก็คือ grammar นะคะ คือคือนาวไม่รู้ตอนแรกว่ามันต้องสอบ grammar ยากแค่ไหนนะคะเราก็ท่องมาเลยค่ะ สิบสอง tense นะคะ ไปท่องไปท่องไปเลยค่ะ สรุปตอนสอบก็ลืมนะคะ ก็ไม่ใช่แล้วนะคะ ก็คือ นาวเนี่ยก็เอ่อเปิด YouTube นะคะ แล้วก็ search tense นั้นๆเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีคลิปวิดีโอให้เลือกเยอะแยะมากๆเลยนะคะ ให้เรียนแล้วก็เอาเลยจ้ากดคลิปไหนก็คลิปนั้นนะคะ ทุกคนก็เรียนไปนะคะ จนกว่าเราจะเข้าใจเนาะเรียนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ประมาณนั้นแหละนะคะ ทุกคนแล้วก็นาวจะชอบดูเอ่อพี่ที่เขาเหมือนทำ YouTube เกี่ยวกับเทคนิคการสอบชิงทุนอะไรอย่างเงี้ยคือคือไปดูเขาเยอะๆนะคะ ทุกคนเขาก็อาจจะแบบหลายๆคนจะมีเทคนิคต่างกันไป แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเองนะคะ ก็คือเราเป็นคนชอบดู YouTube ใช่ไหมก็เลย นั่นแหละจ้า ก็คือชอบไปดูคลิปที่แบบ คิว แอนด์ เอ ว่าแบบเออเขามีเทคนิคการเตรียมตัวสอบยังไงไปดูของคนอื่นนะคะ แล้วก็นำมาใช้กับตัวเองนะคะ ก็คือ YouTube ก็จะมีประมาณนั้นเลยนะคะ ทุกคน แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ทุกคนนาวทำข้อสอบเก่าด้วยนะคะ คือตอนสอบ เอ เอฟ เอส นะคะ นาวทำข้อสอบเก่าของ เอ เอฟ เอส นะคะ ปีนาวพยายามหาปีที่มันเป็นแบบล่าสุดที่สุดแล้วนะคะจำได้ว่าตอนนั้นน่าจะทำประมาณปีห้า ห้าแปดนะคะ ทุกคนก็คือหาแบบปีแบบ ที่มันปัจจุบันกว่านั้นไม่ได้แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ข้อสอบมันก็ไม่ได้แบบแตกต่างอะไรกันเยอะแยะนะคะ ก็คือแนวข้อสอบมันก็จะแบบพอๆกันนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบเปลี่ยนโจทย์เปลี่ยนอะไรอย่างนี้คำแต่ว่าคำศัพท์มันจะเหมือนแบบคำศัพท์มันค่อนข้างที่จะตรงกันอยู่นะคะ ก็คือเทคนิคการทำข้อสอบเก่าของนาวนะคะนาวก็จะทำเอ่อวันละสิบข้อนะคะ ทุกคนสิบข้อนะจำไม่ได้ว่ามันมีกี่ข้อแล้วนะคะ ทุกคนก็ทำวันละสิบข้อนั่นแหละทุกคนก็จะแบบสมมติมีสามสิบข้อแล้วก็ทำทั้งหมดสามวันใช่ไหมคะก็คือสิบข้อนาวจะทำอย่างนี้ก่อนเลยสิบข้อปุ๊บนะคะ คือเราจะทำไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่านโจทย์ข้อหนึ่งนะคะคำไหนที่ไม่รู้ขีดไว้นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งหานะคะ ขีดไว้ก่อนนะคะทำทำให้เสร็จก่อนนะคะ อ่านโจทย์ปุ๊บขีดนะคะแล้วก็ทำให้เสร็จนะคะสิบข้อนะคะ ขีดขีดขีดไว้นะคะรอบที่สองนะคะ ให้หาคำเหล่านั้นนะคะ ให้หาคำที่ยากๆเหล่านั้นนะคะ แล้วก็เขียนลงบนข้อสอบนะคะ ที่แบบสมมุติว่าถ้าใครได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อย่างเงี้ยก็สามารถเขียนลงใส่ iPad ได้อะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าจะปริ้นมาใส่กระดาษอะไรอย่างงี้ก็ทำได้นะคะ ก็เขียนไปเลยนะคะแนะนำว่าให้เขียนนะคะ ทุกคนเขียนลงไปในนั้นเลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็จากนั้นนะคะ ก็ทำอีกรอบนึงค่ะทำอีกรอบนึงนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูเฉลยนะคะ ทุกคนทำอีกรอบนึงนะคะทำอีกรอบนึงค่ะ ทำอีกรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดูเฉลยนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ก็คืออาจจะมีบางข้อที่แบบเฮ้ยทำไมเราก็งงว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเฉลยข้อนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามไปหาดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ทุกคนแต่ว่าถ้าหาหาไม่ได้จริง ๆ ก็ข้อนั้นก็ หวังว่าจะดวงดีเดาข้อถูกนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะคะนางจะทำแบบนี้ไปทั้งหมด สามสิบ ข้อก็ สาม วันอย่างนี้นะคะ พอนาวทำครบ สาม วันแล้วเนี่ย วันที่สี่นะคะ นาวจะลบคำตอบทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนลบแบบไม่ให้เหลือร่องรอยเลย หรือว่าถ้าใครที่ทำใส่ iPad เนี่ยก็เคลียร์ทุกอย่างนะคะ ทุกคนเคลียร์ทุกอย่างแบบห้ามให้แบบเหลือรอยอะไรทิ้งไว้เลยนะคะ ทุกคนอ้อ นาวลืมบอกไปนะคะ ก่อนที่เราจะทำวันที่สี่เนี่ย วันที่สามหรือว่าวันที่สี่ตอนเช้า หรือว่าวันที่สี่ก่อนที่จะสอบเนี่ย ทุกคนน่าจะมีสมุดเล่มหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็น Post-it นะคะที่จดพวกคำศัพท์ที่เราไม่รู้เนี่ยเราจะแปะไว้ตรงที่ผนังนะคะแล้วก็เวลาเราเห็นเราก็จะแบบได้ซึมซับ คำศัพท์นั้นออกไปนะคะก็ประมาณนั้นนะคะเสร็จแล้วตอนทำข้อสอบนะคะให้ดึงทุกอย่างออกนะคะทุกคนห้ามแบบมีอะไรเลยนะคะเหมือนเราสอบจริงนะคะทุกคนวันที่สี่นะคะเราก็จะเคลียร์ทุกอย่างนะคะก็ใครที่ทำใส่กระดาษก็นาแนะนำว่าถ้าไม่อยากให้มันมีรอยก็ รบกวนปริ้นใหม่นะคะทุกคนนั่นแหละนะคะทุกคนคือวิธีนี้ work มากนะคะทุกคน work จริงๆสำหรับแบบคนที่ไม่ค่อยเก่งอังกฤษอย่างนาวนะคะก็คือนั่นแหละนะคะทุกคนนะคะนะคะเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มาตรวจอีกทีว่าแบบเออเราแม่นยำประมาณไหนนะคะแล้วก็เหมือนก่อนจะสอบก็อ่านข้อสอบเก่านะคะเราไม่ได้อ่านพวกหนังสือเลยนะคะเพราะว่าคิดว่ามันแบบมันไม่ได้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะในข้อสอบมันยังพอมีแบบแนวให้เราได้ยึดปฏิบัติอยู่นะคะโอเคค่ะทุกคนมาถึง part การสอบสัมภาษณ์นะคะทุกคนก็คือการสอบสัมภาษณ์เนี่ยนะก็จะดูในพันทิปเหมือนกันนะคะทุกคนก็เด็กดงเด็กดีเขามีเกณฑ์คำถามให้เรียบร้อยนะคะทุกคนก็ตรงบ้างนะคะแบบก็มีตรงประมาณแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคนก็แนะนำว่าดูในพันทิปดีที่สุดนะคะแล้วก็พวกเด็กดีอะไรที่เขาแบบ แนะนำให้ดูจากรุ่นพี่นั่นแหละทุกคนให้ดูจากรุ่นพี่ที่เขาเคยสอบมาแล้วนะคะทุกคนเขามีแชร์อะไรก็ทุกคนแบบต้องดูอ่ะทุกคนคือมันมีประโยชน์แบบมัน useful มากจริงๆนะคะแล้วก็เอ่อการสอบสัมภาษณ์เนี่ยนะคะทุกคนเราก็ได้แบบดูใน YouTube เหมือนกันนะคะเขาจะมีสอนเกี่ยวกับแบบเอ่อ interview tutorial อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนอาจจะมีแบบ เหมือนประมาณว่าแบบเออเวลาแบบเรา ใช้คำพูดยังไงในการสอบสัมภาษณ์ให้มันดูเหมือนเราเก่งภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ไปดูนะคะทุกคนแล้วก็นาวเนี่ยฝึกพูดกับตัวเองนะคะก็คือ อ่ะสมมติ list คำถามมาแล้วนะคะทุกคนเราก็ฝึกพูดไปเรื่อยๆนะคะพูดแบบไม่ใช่สคริปต์นะคะทุกคนก็แบบฝึกพูดไปเรื่อยๆหรือว่าอาจจะเป็นคำถามในชีวิตประจำวันก็แบบ what are you doing แล้วก็เราก็ตอบไปแบบ I am eating นั่นนี่นั่นแล้วก็ตอบให้มันยาวๆนะคะทุกคนก็ตอบต่อๆไปนะคะทุกคนก็กราฟมง grammar อะไรก็ไม่ได้สนใจเลยนะคะทุกคนแบบยิงคำถามแล้วก็ตอบเองนะคะตอนนั้นก็จะดูเหมือนคนบ้าเล็กๆนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเราคุยคนเดียวเก่งประมาณนั้นนะคะตอนนี้ก็จบ part ของการเตรียมตัวแล้วนะคะทุกคนก็ต่อไปนะคะจะเป็น part ของการสอบบ้างนะคะทุกคนก็คือนาวเนี่ยสอบออนไลน์ใช่ไหมคะคือมันก็จะสอบใน Zoom นะคะเราก็จะต้องกดเข้าไปในเวลาที่เขาบอกนะคะแล้วก็จะมีแบบห้องต่างๆนะคะเขาก็จะแยกเด็กอะไรอย่างนี้บ้างแล้วแต่โครงการนะคะสอบเนี่ยของแต่ละโครงการก็จะมีสอบเอ่อไม่เหมือนกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสอบข้อเขียนซึ่งในความเป็นจริงวงเล็บนะคะมันคือการสอบข้อ choice นั่นเองนะคะทุกคนก็มันก็คือการเขียนลงบนกระดาษนั่นเองนะคะทุกคนถ้า ในแบบว่าการสอบปกติเนาะแต่ว่าในออนไลน์นะคะ เราก็จะสอบเป็นการเป็น choice นะคะแล้วก็จะมีแบบฟอร์มมาแล้วเขาก็จิ้มให้เราจิ้มนะคะ อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็แต่ละโครงการนะคะก็จะมีวิธีการวัดความรู้ที่แบบไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมาบอกเกี่ยวกับเทคนิคนะคะ เวลาที่เราเนี่ยสอบแต่ละ part กันนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นเหมือนข้อสอบส่วนใหญ่นะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น reading grammar นะคะ แล้วก็ listening นะคะ แต่ว่าบางโครงการจะไม่มี listening นะคะ แต่ว่ามีโครงการหนึ่งที่เราสอบแล้วมันมี listening ก็เลยอยากจะมาพูดด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะไปโดนสอบ listening เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะมาแชร์เทคนิคกันนะคะ โอเค พูดถึงข้อเขียนนะคะ ในส่วนของ reading เนี่ย นาวแนะนำเลยนะคะ ทุกคนก่อนที่จะอ่าน passage นะคะ ทุกคนเราต้องอ่านคำถามก่อนนะคะ คือสมมติว่าเขาบอกมาว่าแบบ passage นี้เนี่ย จะให้ทำในข้อ ห้า ถึง สิบเอ็ด อย่างเงี้ยเราก็จะอ่านข้อ ห้า โจทย์ข้อ ห้า ถึง สิบเอ็ด ก่อนนะคะ แล้วก็อ่านปุ๊บอ่านรอบนึงแล้วเนี่ยเราก็ไปอ่าน passage นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะแบบหาคำตอบจุดไหนนะคะ แล้วคือหลังจากที่อ่าน passage แล้วเนี่ยเราก็ขีดไว้นะคะสำหรับคำตอบของคำถามนั้นๆนะคะ และเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาอ่านคำถามอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ไปดูตรงที่เราขีดว่ามันแบบเออมันตรงกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตรงกันแล้วก็คือกาได้เลยนะคะ ข้อนั้นถ้ามี choice ก็คือกาได้เลยนะคะ ทุกคนก็ประมาณนั้นนะคะ ทุกคนแต่ว่าแนะนำว่าต้องรอบคอบนิดนึงนะคะ ต้องอ่านดีๆเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใน passage มันมีคำยากหรือว่าแบบอะไรต่างๆนานานะคะ ก็ขีดไว้ก่อนได้นะคะ ทุกคนก็ขีดไว้เผื่อแบบเออครั้งหน้าเราจะได้แบบเอาไปศึกษาศึกษา เราจะได้ไปสืบค้นต่อนะคะทุกคน แล้วก็อย่างที่สองนะคะ grammar เลยนะคะ ก็คือเรามีสอบข้อเขียนที่มันเป็น grammar นะคะ ก็คืออันนั้นจะเป็นข้อเขียนเลยนะคะ ทุกคนก็คือให้พิมพ์ลงในเอ่อแบบฟอร์มของเขาเลยนะคะ ว่าแบบเฮ้ยข้อนี้มันแบบต้องใช้ tense อะไร แล้วก็แบบยังไงยังไงยังไง ก็คือจะมีสมมติว่ามีคำว่า study มาแล้วก็มีรูปประโยคมาอย่างเงี้ย แล้วก็แบบให้พิมพ์ว่าแบบในนั้นเราจะใช้ study เป็นรูปใน tense ไหน อย่างเช่นแบบอาจจะเป็น have study อะไรเงี้ย อาจจะแบบเอออาจจะเป็น study ช่องสองหรือว่าเป็นแบบ have been study อะไรเงี้ย ก็พิมพ์แบบนั้นไปนะคะ อันนั้นก็จะยากนิดนึงนะคะ อันนั้นเราก็ทำไม่ค่อยได้นะคะ นะคะ โอเค ต่อไปก็คือ part listening นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็น part ที่ค่อนข้างเก็บแต้มนะคะสำหรับนาวเลย เพราะว่ามันจะลดระดับความยากลงมาจาก part อื่นนิดนึงนะคะ ทุกคนก็คือมันจะไม่ได้เขาจะไม่ให้ได้เขาจะไม่ได้ให้ฟังอะไรที่มันดูยากมากนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บคะแนนจาก part นั้นได้เนาะ ก็นาวก็แนะนำอีกว่าให้อ่านคำถามก่อนตลอดเลยนะคะ ก็คือต้องอ่านคำถามก่อนก่อนที่เขาจะเปิดให้ฟังเราต้องแบบ skimming อะทุกคนสแกนแบบสแกนแบบเทคในนั้นนะแบบอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเขาจะแบบเปิดเร็วมากนะคะ ทุกคนก็จะ ไปเลยนะคะแล้วเราจะรู้ว่าเราต้องโฟกัส ใน dialogue ไหนของ conversation นั้นนะคะ ทุกคนก็คือต้องอ่านนะคะ ทุกคนไม่งั้นก็คืองงนะคะ ถ้าแปลแบบ ภาษาอังกฤษมาแล้วต้องแปลเป็นไทยในหัว ทุกคนมาตีกันนะคะ ทุกคนก็แนะนำว่าอ่านคำถามก่อนนะคะ แล้วสมมติว่าพอมีแบบเออแบบเฮ้ยมันมีแบบคำตอบอยู่ใน dialogue เลยนะคะ ก็ติ๊กไปเลยนะคะ ติ๊กไปก่อนนะคะ ทุกคนแบบบางอันเขาจะให้ฟังสองรอบนะคะ แต่ว่าถ้าฟังรอบเดียวก็ สู้ๆนะคะ ก็ค่อยๆฟังนะคะ ทุกคนใจเย็นๆไม่ต้องเลิ่กลั่กแบบนาวนะคะ โอเคค่ะ มาถึง part การสอบสัมภาษณ์นะคะ ทุกคนก็ก่อนที่เราจะสอบสัมภาษณ์เขาจะมีเวลาให้เราพักนิดนึงนะคะ ทุกคนแบบสอบข้อเขียนเสร็จก็จะมีเวลาพักสักเล็กน้อยแล้วแต่โครงการนะคะ ก็อ่านสคริปต์ที่เตรียมมานะคะ ทุกคนก็อ่านสคริปต์ที่เตรียมมานะคะ แล้วก็คืออยากแนะนำเลยสำหรับแบบคนที่คิดว่าแบบสอบออนไลน์เราสามารถอ่านสคริปต์ได้นะคะ แต่เราแบบไม่อยากแนะนำให้อ่านสคริปต์อะทุกคนเพราะว่า มันรู้สึกว่าแบบมันไม่เป็นธรรมชาติอะนะคะ ทุกคนคือแบบกรรมการเขาดูออกนะ เอาจริงๆมันมันมันอ่านสคริปต์กับแบบพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ fluently ออกมาเลยมัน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 ต่างกันนะคะทุกคน คือเอาจริงๆไหมสอบสัมภาษณ์อะไม่ต้องเน้น grammar อะไรขนาดนั้นนะทุกคน คือเหมือนแบบกรรมการเขาแค่อยากรู้ว่าเราฟังที่เขาพูดออกไหมแล้วก็สามารถ ตอบคำถามเขาได้ไหมอะ แบบแนะนำให้ตอบให้ตรงคำถามนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าแบบ อยากให้มันยาวก็เลยแบบตอบวนไปวนมานะคะ ก็อันนั้นก็อาจจะได้คะแนนน้อยก็ได้นะคะ ทุกคนแนะนำว่าให้ตอบให้ตรงคำถามนะคะ ถึงจะสั้นยังไงก็ตอบให้มันตรงคำถามไว้ก่อนนะคะ ทุกคน และสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับการสอบสัมภาษณ์คือ first impression นะคะทุกคน คือทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยแบบก็เราเป็นคนหน้าแบบนี้อยู่แล้วว่าหน้าแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าเราแนะนำเลยนะคะ ตอนที่แบบสอบสัมภาษณ์แล้วให้ยิ้ม แก้มแก้มปริไปเลยนะคะทุกคน ยิ้มแบบสวัสดีค่ะ hello อะไรอย่างเงี้ยก็ hello ไปเลยนะคะแบบเออ how are you อะไรอย่างเงี้ยทำแบบบรรยากาศให้มันดูผ่อนคลายนะคะ กรรมการจะได้ดูแบบ happy นะคะ เวลาแบบกรรมการ happy นะคะ คะแนนก็จะ happy นะคะทุกคน อันนั้นใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเราคิดว่า first impression สำคัญมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็แบบคือเขาจะจำเราได้นะทุกคน คือแบบคนอ่ะจะแบบว่าจำสิ่งแรกกับสิ่งสุดท้ายได้นะคะ ก็คือจำตอนที่เราแนะนำตัวแล้วก็ตอนที่เราขอบคุณเขานะคะ ทุกคนไอ้คำถามก็คือแบบเขาอาจจะไม่ได้มานั่งจำว่าเด็กคนนี้ตอบอย่างนี้อย่างนี้ แต่เขาจะแบบมานั่งจำว่าเฮ้ยคนนี้แบบ เออยิ้มมาให้ก่อนเลยอ่ะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเด็กอัธยาศัยดีอ่ะเราได้คะแนนเออเราได้คะแนนเอ่อ friendly ไปแล้วอ่ะหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้คะแนนที่แบบเขาเรียกว่าอะไร คะแนนอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรสัมพันธ์สัมพันธ์นะทุกคน อ๋อ มนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ ทุกคนก็จะได้คะแนนตรงนี้ไปนะคะเอาจริงมันก็แล้วแต่แหละว่าเอเจนซี่เขาต้องการเด็กแบบไหนไปโครงการอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราคิดว่าการอยู่บ้าน host อะไรเงี้ยมันต้องใช้แบบการกล้าแสดงออกการแบบมนุษยสัมพันธ์นะคะ ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าแบบข้อนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนปิดนะคะ ก็คือเราจะขอบคุณแล้วก็แบบอาจจะมีการบอกว่า thank you for taking your time to interview me today อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็สามารถบอกได้แบบขอบคุณที่สละเวลามาสอบสัมภาษณ์นะคะ thank you thank you so much อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพูดอะไรได้นะคะหรือไม่ถ้าเขามีแบบว่าแบบ do you have um, any questions to ask อะไรอย่างเงี้ยอย่าตอบว่าไม่มีนะคะ ทุกคนตอบว่าแบบอืม if I go there อะไรแบบถ้าฉันไปที่นู่นแล้วเนี่ย ฉันสามารถไปเดินซื้อของได้ไหมหรืออยู่ที่นู่นแล้วโรงเรียนเป็นยังไงบ้างหรอ หรือว่าแบบโครงการจะเลือกโรงเรียนให้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ถามแบบคำถามที่เราอยากรู้หรือว่าแบบอยากรู้ไม่อยากรู้ก็ต้องถามไปก่อนนะคะทุกคนเราจะได้เขาจะได้รู้ว่าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรกระตือรือร้นกับการไปแลกเปลี่ยนอะก็นั่นแหละนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะสอบชิงทุนหรือว่าอยากจะสอบแลกเปลี่ยนนะคะ ไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ go inter ไปเลยนะคะ ก็สามารถนำเทคนิคนี้นะคะ ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองได้นะคะ ก็อย่างที่เราบอกนะคะว่าแต่ละเทคนิคของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้เข้ากับทุกคนนะคะ เรามีหน้าที่แค่ซึมซับเทคนิคของคนอื่น แล้วปรับให้มันเป็นของตัวเองนะคะ ก็ให้ทุกคนไปเลือกกันดูนะคะ ว่าทุกคนถนัดเทคนิคแบบไหนบางคนอาจจะถนัดอ่านหนังสือมากกว่าก็ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะนาวก็จะมาแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็คลิปหน้าอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ ทุกคนก็วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย